ยกทีละสองเอาก็ได้ดอก ถ้าใกล้ๆก็ยกทีละกองก็ได้ มันค่อยบ่เสียเวลาเฮา
เยี่ยมไหมครับที่บ้านตรงนี้
สวัสดีครับนะครับผมเฮากะมาถึงนะครับผม คันที่สองนะครับของรอบนะครับเมื่อคืนก็ติดอยู่ นะครับ ไอ้หนองสองห้องเนาะห้าสิบแรงพี่น้องบัดที่นี้เฮากะมาคันที่สองต่อเลยนะครับ อยู่ที่บ้านวังใหญ่นะครับผมอำเภอหนองพอกนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องเด้อ นะครับกะ เป็นรถรุ่นใหญ่พี่น้องเด้อรถรุ่นใหญ่นะครับผม สำหรับท่านใดนะครับอยากได้นะครับรถรุ่นใหญ่เฮากะนะครับ สามารถที่ไหนได้นะครับ รุ่นนี้เป็น เอ็ม หกสิบ นะครับผมสี่สิบ ตัวนี้นะครับเพิ่นน่าจะออกโดนแล้วครับจนสีมองไปแล้ว เข้าไปเลยพ่อ อีกเลยอีกเลย อยู่บ้านวังใหญ่นะครับสำหรับ เอฟ ซี อู่ไพฑูรย์การเกษตรนะครับผมมาเบิ่งงานผลงานของเขาได้นะครับอยู่บ้านวังใหญ่นะครับอำเภอหนองพอกจังหวัด ร้อยเอ็ดนะครับผมโพนทองนะครับผมบ่ไกลจากโพนทองนะครับบ้านบัตกานะครับ แล้วก็สิเป็น โพชัยนะครับสายนี้นะครับเขาที่มาดูที่สุดเลยนะครับ หนองพอกก็เคยมาติดอยู่ประมาณจัก สี่เดือนห้าเดือนละมั้ง หนองพอกเลยหนองพอกไปอีกประมาณจักโลบ่พี่น้องมื้อนั้นมาย่ำคืนเห็นย่ำคืนเลยนะครับ เป็นสี่สิบเจ็ดแรงอยู่หนองพอกนะครับ นะครับ สายนี้ก็สิมีบ่กี่อำเภอที่เขาเจ้าติดนะครับมี กุชินารายณ์โพนทองโพชัยนะครับ เมวดีนะครับที่เขาเจ้าติดน้ำอูเฮาหลายนะครับผมแล้วก็นี่แหละโพชัย นะครับก็เป็นสีน้ำเงินนะครับพี่น้อง หกสิบแรงนะครับตัวนี้ หลังคาคือหมอบดีที่สุดเพิ่นดึงไว้แล้ว เดี๋ยวค่อยเบิ้งเดี๋ยวค่อยเบิ้งเดี๋ยวดึง เอาพี่น้อง คันนี้รู้สึกว่าจะใช้เวลาโดนอยู่ครับประมาณสามชั่วโมงได้อยู่ นะครับ นี่ยังอ่ะ
อะไรอะไรแต่ง
โอ้ นะครับ รอบนี้ก็มาสามคันนะครับเมื่อคืนก็เสร็จแล้วคันหนึ่ง
เสียไม่
มาคันที่สอง บ่งามดอก อืม
เสียประมาณ ติดกินเฮียแล้ววะ
อืมว่า นะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วคันต่อไปก็จะเป็น M เอ็ม ยู นะครับสี่สิบเก้าเอ้ยห้าห้าสิบเจ็ดนะครับ นะครับตรงนี้ นี่พี่น้องเบิ่งโครงสร้างต่างๆพี่น้องเด้อนะครับ โอเคพี่น้องเนาะนะครับจังมาพอกันนะครับบัดมันแล้วนะพี่น้อง เบิ่งนะครับสำรวจนะครับ บนเบิ่งรถนะพี่น้องเบิ่งนะครับ จากอีหยังเป็นอีหยังบ่พี่น้อง ครับผมสำหรับหกสิบแรงนะครับผม กะเรียบร้อยนะครับผมเป็นชุดยกหัวมันนะครับผมอเนกประสงค์ นะครับ เป็นรุ่นกระบอกเดียวนะครับผม กะสองกระบอกก็เฮ็ดได้นะครับผมกระบอกเดียวก็เฮ็ดได้นะครับตัวขาดมันนะครับปากตักก็เฮ็ดได้เบิดเลยพี่น้อง นะครับตัวนี้ เดี๋ยวจะเอาไปลองเบิ้งนะครับผม เดี๋ยวติลองระบบน้ำมูกน้ำมันให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำนะครับ โอ้ฮ้อนครับพี่น้องมื้อนี้ฮ้อนครับอีหลี นะครับเดี๋ยวสิยกขึ้นยกลงให้เบิ่งนะครับ นะครับตัวนี้นะครับอยู่ที่นะครับบ้านวังใหญ่อำเภอหนองพอกนะครับผมจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมแล้วการที่ไปต่อนะครับห้วยพึ่งเลยนะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับน่าจะบ่ไกลกันหลายปานใดดอกครับผม ตัวนี้ นะครับ นะครับ ใบดันนะครับ ปกตินะครับ ยกล้อยกล้อเออ เดี๋ยวพาไปเบิ้งหาง เดี๋ยวไปเบิ้งหางนะครับพี่น้อง นะครับทดลองหางนะครับผม หางกับปกตินะครับ ขึ้นลงนะครับปกตินะครับ โอเคนะครับ สายไฟเบาติของเพิ่นเออของเพิ่นของเพิ่นไม่ให้เรา เดี๋ยวไปลองยกหัวมันน้ำนะครับเด้อ โอเคพี่น้องมาที่นี่ไปลองกันเลยนะครับพี่น้องเขาก็ไปทดลองนะครับต่อเลยจาก สามสี่นาทีก็ทีเละ นะครับ พอได้เบิ้งนะครับผมที่ได้เดินทางต่อ นะครับไปอำเภอห้วยพึ่งเลยนะครับผมไปติด เอ็ม ยู ที่เอ้ยห้าสิบเจ็ดแรงนะครับ เขาเจ้ากำลังถอนมันพอดีนะครับผม ไปทางออกไปพอดีแล้ว นะครับกำลังจะมาฮอดถนนเส้นใหญ่นะครับผม เส้นไปหนองพอกแล้วก็โพนทองนะพี่น้องเด้อนะครับ เลี้ยวซ้ายจะออกโพนทองเลี้ยวขวาจะไปหนองพอกนะครับผม ไปเข้าป่าไปที่นี่เฮา มีรถมายังกิน ปูนนะครับเขาเจ้า นี่แหละว่าเอาคือมันหน่อยเถอะ ปลาเห็ดข้างปลาเห็ดนี่ละ เงาไม้ตึงว่าแล้วขับรถมาเบิ่งนะ เอ้ย ดีตอนบ่ดีดหัวหน้าผากแต่ของมันนี่ เงินไหล อย่าไปแล้วมันดีดต้องขึ้นมาหลุดตัว แบบมันเพิ่นก็ ส่วนมากเพิ่นเน้นแป้งพี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดหกๆจักหน่อยนะครับ นี่ครับแถวนี้เพิ่นเฮ็ดมัน เพิ่นสิเน้นแป้งบ่ต่อแบบนี้แม่นบ่
แม่นแม่น
เฮ็ดที่เฮ็ดหกนี่คือเน้นเอาแป้งกันเนาะ
มันเปอร์เซ็นต์มัน
เมื่อเมื่อมันเปอร์เซ็นต์ เน้นเฮ็ดหกนี่คือมันเปอร์เซ็นต์แม่มรถอยู่ไสอ่ะ ครับเฮาก็มาฮอดนะครับผมแปลงนะครับมันสำปะหลังนะครับ เอฟ ซี นะครับลูกค้าเฮานะครับ รถรถรถเข็นอยู่ไสอ่ะ เปิดคือจอดไปไกลคักจะบัดที่นี่
เกี่ยวบากเกี่ยวบากเกี่ยวบาก
แม่ม จอห์นเดียรุ่นใหญ่เลยบ่นี่ จอห์นเดีย
หาเดี๋ยว
ห้าสิบแรง เพิ่นติดกระบอกซอยยกเด้ ทุกคันบ่มีเด้อันนี้เพิ่นติดกระบอกซอยยกตัวนี้ เออ ผ่านขุดก็มีเด้อพี่น้องนะถ้าผู้ใดอยากได้น้ำเฮานะครับผม
เนี่ยไปผ่าหลายยังดีเลยเพราะเราเก็บอีกอันนี้เพิ่นเพิ่นนั่นที่แล้วเนาะแต่ว่าฝากหลายเดี๋ยวว่า
ดีแล้วเออ อืม โอ้รุ่นใหญ่เล่นรุ่นใหญ่เด้อหิวหลายๆเลยเด้อเชิญ หิวหลายๆเลยมึงอ่ะ มันพันหยังพอนี่ เกษตรศาสตร์ เพิ่นบ่ค่อยฉีดยาเนาะ แถวนี้ เออ แต่อยู่บ้านเล่นบักเผาใหม่กับดูดซึมอย่างเดียวแหละ ครับ ของเฮาก็ซ้ำนี่เด้เราคิดอยู่บ้านเนาะ ก็สิบ่หัวสูสีกันนี่บ่อยู่บ้านก็ได้ ช่วงนี้ก็ได้ลงพื้นที่นะครับดูแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง เพราะว่าเขาเจ้าก็ถอนมันกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ไตหกสิบ แรงนะครับ ผ่าแล้วก็หลายเพิ่นเอาน้ำผมแปดผืนนะครับแล้วเพิ่นก็ตัดไว้น้ำนะครับพี่น้อง รถใหญ่มันยกนิ่มอยู่แล้วครับ เอาสามผืนเลยลูกชิ้น ทีมงานหลายนะเพิ่นมาเหมานะครับเหมาหัวตันเพิ่นว่า ตันละแปดร้อยเพิ่นว่า เหรียญเหลี่ยมไหนแม่เฮ้ย พี่ ยกทีละสองเอาก็ได้ดอก ถ้าใกล้ๆก็ยกทีละกองก็ได้ มันค่อยบ่เสียเวลาเฮา
ปากกาบ่
เอาพี่น้องจับเอาเสียให้เราสองตัวหน่อยเด้อเสีย เสียสองตัว เสียเขียวมาใหม่อีกแล้ว <laughs> มาใหม่อีก จับฉลาก เออเออเขียนชื่อเบอร์โทร อืม ครับ ใช้กองเดียวเลยตัวจะเทเลย กองเดียวก็ได้เทรถ เวียงเข่าขางก็ได้ ถ้ามันอยู่ใกล้เขาก็เทกองเดียวเลยก็ได้นะครับ คนขับบ่ทันคล่องบันไดพี่น้องหกสิบแรง <laughs> สบายนะครับ เชิญ สลิดผ่าดู ไป เอาอีกกองหนึ่งจะได้เดินทางต่อเฮา ถ้าอยู่ใกล้ๆเฮาก็นะครับใส่ผืนเดียวก็ได้ ครับครับพันพันน้ำเนี่ยพ่อเชียนเชียน พอแล้วลุงชินพอแล้วเดี๋ยวจะเดินทางต่ออยู่มันจะเที่ยงแล้ว ทดสอบให้พี่น้องเบิ่งนะครับอันนี้ก็จับฉลากนะครับผมแจกนะครับ ท้องนะครับสองสลึงนะครับแต่บนในอาจจะมีเพิ่มเติมอีกอาจจะเป็นสามสลึงก็ได้นะครับผม นะครับ เอาลูกเขียวอีกกองนึงเอาอีกกองนึง <laughs> อีกกองนึงมันกำลังมัน <laughs> ยิ่งดูยิ่งมันเด้ สลิดผ่าได้ไหมเชิญ สลิดผ่าสลิดผ่า ไป สองสอง ทดสอบนะครับแปลงเกษตรกรจริงเลยพี่น้องเด้อนะครับ สร้างนะครับกับมีมันด้วยกันนะครับผมประมาณเกือบสามสิบไร่ด้วยกันนะครับผมเดี๋ยวก็ถึงฤดูการ ถอนมันเดี๋ยวผมก็ได้ทายสวนผมให้เบิ่งด้วยกันนะครับผม เห็ดมันประมาณสามสิบไร่นะครับ เป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์ครับส่วนมากของผมเห็ด พอแล้วลุงชินเดี๋ยวให้สดชื่นไปเท ใส่ทีละสองก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเข้าท่าแล้ววะ โอเคพี่น้อง <laughs> มวนแหงยกแหงมวนได้ป่ะที่นี่ เอาให้เพิ่นมาขับเอาเองป่ะที่นี่ <laughs> ฮ้อนบ่แม่ยายฮ้อนบ่ ฮ้อนคือบ่กางห่มคือเขาเจ้า ฮะ <laughs> เป็นเป็นเป็นโอเคพี่น้องไปพอกันคันที่สามต่อเลยนะครับ